สวัสดีหมู่เฮาชาวอีสานครับมื้อนี้สิมาส่วนขึ้นฮอดถึงการเปลี่ยนไปใส่ไวเลส เหตุผลที่สิเปลี่ยนไปใส่ไวเลสเนาะ มันกะ ซ้ำซื้อความสะดวกสบายให้เจ้าของบ่ต้องมีสายแจ็คมาเกะกะลุงลังมันยามโอ้ยขึ้นเวทีนี่มาก่อจักสิก่ออีหยังส่วนสิได้กลับบ้านน้ำหมู่บัดนี้เอาโอ้ยเบิ่งนักร้องย่างกลับบ้านลุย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 บัดมือกีตาร์มือเบียดโอ้ยนั่งก่ออยู่เอาอยู่นั่นเอาอยู่นั่นเพิ่นว่าปานสิสาวแห่ หันละวิธีการเลือกซื้อใส่ไวเลสเนาะสิเว้าสู่ฟังมันก็ ต้องคำนวณฮอดงบประมาณนี่มื้อนี้สิมาเล่าสู่ฟังว่า งบประมาณ เท่านี้สิได้อันใดก็แล้วกัน สำหรับตัวแรก นี่ อิหยังเนาะนี่ ยูเลอร์บ่ ยูเออร์TRU แม่นบ่คือ TRU 1เด้อ 1,690 บาทนี่ตัวนี้ ดีลิตัวนี้ของดีราคาถูกตัวนี้ เอาไปใส่กัน อยากได้ก็ หาเอานั่น ตัวที่สองอโนมา แม่นบ่แม่นอโลมาเพิ่นว่า ตัวนี้อโรมา AU เอ้ย ARU-03 เนี่ยราคา 1,790 บาทเอานี่เอาไปสัน เฮ็ดงานเป็นทีมนะแม่เรา เอานี่อันนี้ อีกตัวหนึ่ง นูเอ็ก B2 ตัวนี้ก็ ของดีคือกันราคา 2,750 บาท อันผู้ใดอยากได้ก็ไปนำหาเอาครับ ต่อไปนี่ XY ได้เพิ่นว่านี่ตัวนี้ก็ใส่ดีอยู่ที่อยู่ร้านนี่ก็ใส่ ลองกีตาร์ให้ลูกค้านี่โอ้ยใส่กันสนั่นหวั่นไหวใส่ทนได้บ่ห่างจากเทื่อตัวนี้ฮะ แต่มีแต่แถมอัน ผู้ลางคนอันเขาเฮ็ดแล้วเขาก็แถมให้ลูกค้าไปเขาลืมดึงออก อันละอันนี้ตัวนี้เป็น XY U2 ตัวนี้ ราคากะ 4,900 บาท ตัวนี้ผู้ใดสนใจกะ หาละหาเอา นี่อีกตัวหนึ่ง มัน นูเอ็กอีกคือกัน B5RC ตัวนี้ สุดยอด 4,950 บาทผู้ใดสนใจกะ หาละหาเบิ่งเอานี่ เด้อ ปั๊บ นี่ตัวสุดท้าย ไล่ซิกลิเล่ G50 นี่ละตัวนี้ของแท้ของดีสัญญาณบ่ขาดเขาว่าจากผู้ใส่จริงเด้มันมาบอกฟังโอ้ยวันทำแหละ ไอ้อยาก บอกอยู่ว่าตัวนี้ สัญญาณบ่ขาดแล่นโอ้ยได้อ้อมเวทีเลยว่าซั่นว่าสิแล่นลงมา หาผู้ชมอยู่ข้างล่างก็ได้เพิ่นว่า ครับตัวนี้ เว้าหลายใหญ่ห่างราคา 14,500 บาทคันผู้ใดอยากได้ก็ หันละหาเอา สรุปแล้วบาดนี้เนาะ เป็นจังใด เห็นนำบ่ ถ้าว่ามันสะดวกสบายเห็นนำบ่ความสะดวกสบายในรายการนี่ที่บอกนี่ซุมเจ้าหาได้เด้ หาได้จากร้าน Music Support นี่คันอยากได้ กะ คลิกสั่งซื้อได้ Shopee Lazada Facebook Line Music Support Shop สำนั่นบ่ได้มีหยังหลายคันผู้ใดอยากได้ก็ไปหาเบิ่งเอาราคาก็ตามที่บอกกันละของดีราคาประหยัดมีหลายร้านนี่สำหรับมื้อนี้ ก็ขอลากันไปก่อน มื้อใหม่จังสิมาเว้าสู่ฟังอีกว่ามันมีหยัง สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบายครับไปโชคดีเดี๋ยวกลับมาก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเว้ายังบ่ทันแล้ว กลับมาก่อน มุเจ้าเห็นบ่นี่อีหยังนี่ อีกตัวนึงนี่อยากแนะนำ เป็นของดีราคาถือคือกันเห็นบ่ จักอีหยังโคโลเคเลเฮ็ด โอ้ยวัน ใส่ขวดพุ่นละไปนี่อันนี้วันใส่ขวดเนาะนี่สมัยนี้ยุคสมัยนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเด้พี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปใส่สายซุ่มนี่เกะกะโอ้ยโยนถิ่ม นี่ ตัวนี้เลยนี่ มาอีกตัวนึงนี่อโรมา ARC 1นี่ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ครับ 3,840 บาทนี่เสียบขอดากไม่จุบหนึ่งกล่องนี่มันสิมีอยู่สองสีเด้อพี่น้องเด้อเลือกใส่ได้เว้าหลายมันใหญ่ห่างครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม